ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มไลค์โพสต์ Facebook กันค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งานก็สามารถมากดสมัครใช้งานได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกค่ะ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน เราก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมีบัญชี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่านบัญชี Gmail Google ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วค่ะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ไอ จี YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม Facebook กันค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลค์โพสต์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มไลค์อีโมจิ เพิ่มถูกใจเพจ แล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มไลค์โพสต์กันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ต่างกันที่ rate ราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์นะคะ แล้วก็ไปนำลิงก์โพสต์ที่เราจะต้องการเพิ่มยอดไลค์มาได้เลยค่ะจำนวนนะคะ เราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไปที่ สองร้อย นะคะ แล้วก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าสีเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลขออเดอร์ วันที่แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อนะคะ ลิงก์ตัวนี้ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ไม่งั้นยอดการกดถูกใจโพสต์ของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เราทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้ค่ะ เมื่อเติม ห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ เราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่ยอดเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้า คิว อาร์ Code แบบนี้เพื่อให้เราสแกนเติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่สองค่ะ จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ เราก็สามารถใส่ยอดเงินได้เหมือนเดิมเลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดจากนั้นก็เติมเงินได้เลยค่ะ และช่องทางที่สามค่ะ จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ แต่ละช่องทางนะคะ ก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดก่อนที่จะเติมเงินในทุกครั้งด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่พบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินสามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้า ปัญหาการชำระเงิน หรือปัญหาอื่นๆก็สามารถเลือกหมวดหมู่ของปัญหาได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความ แล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ หรือใครต้องการติดต่อผ่านช่องทางไลน์ก็สามารถมาคลิกที่เมนูช่องทางไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไป ก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีบริการของหลายๆแพลตฟอร์มให้เราได้เลือกอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok ไอ จี แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็เป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำ คำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้นๆค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนค่ะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นี้เหมือนกัน ก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาเข้าใช้งานได้เลยค่ะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดู Facebook กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะยอดการกดไลค์ก็อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เราจะทำการ refresh ค่ะ และตอนนี้นะคะยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาถึง ห้าร้อยแปดสิบเก้า ไลค์เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ